โย่สวัสดีครับ แฟนคลับทั้งหลายหายกันไปนานเลย ก็คลิปนี้ก็มาเจอ ครูเทคนิค ก็เป็นขี้หูแบบแผ่นผสมผงนะ ช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนมาแคะหูครับ ไม่รู้เป็นอะไรแล้วก็บางจังหวะก็ไม่ได้ มีเวลาหรือจังหวะที่ดีพอที่จะอัดคลิปอะ เพราะว่าช่วงนี้ใจก็ไปจดจ่อกับวอลเลย์บอลกับไอ้ฟุตบอลยูโรอะ วอลเลย์บอลตอนนั้นที่ติดตามเชียร์อยู่ก็เป็นวอลเลย์บอลU20 ปีชิงแชมป์เอเชีย เมื่อวานก็นั่งดูเด็กU20 เราแพ้สาวจีนไป 3-0 เลส 3-0 เซตแต่ก็สู้ได้เซต1กับเซต3ครับ เซต2นี่แพ้ขาดเซต1กับเซต3นี่สูสีคู่ขี้ดูดีมากแบบอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอะไรประมาณนั้นนะ แต่โดยรวมก็โอ้ โดยรวมนี่เจ๋งนะเด็กU20 เพียงแต่ว่า นักกีฬาไทยเนี่ยพอเป็นวอลเลย์บอลลักษณะนี้แล้วแข่งใน แบบวันเว้นวันหรือว่าต่อเนื่องกันแบบเนี้ย ไอสภาพร่างกายหรือวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ย เราสู้ จีนญี่ปุ่นเกาหลีไม่ได้เว้ยเรื่องความฟิตเนี่ยสภาพความฟิตเนี่ย แต่ว่าไม่ใช่ว่าเด็กเล่นไม่เก่งนะครับแต่พอมาถึงจุดหนึ่งมันกรอบอะ แล้ววิทยาศาสตร์การกีฬาเราไม่ถึงอะก็เลยดูน่าเสียดาย อีกตัวหนึ่งที่วันนั้นนั่งดูอยู่แล้วแบบอดชมไม่ได้เลยก็คือเด็กฟุตบอลU16 ผู้ชาย โอ้ยU16 ผู้ชายนี่มาแบบที่ ผมเองก็ตกใจอะเพราะว่าไอ้วิธีคิดของเขา mindset ของเด็กๆแล้ววิธีเล่นเนี่ยมันเป็นบอลสมัยใหม่เลย วันนั้นเราชิงกับออสเตรเลียแล้วก็ แพ้ออสเตรเลียด้วยการโดนจุดโทษไปนิดเดียว ซึ่งดูแล้วก็โอ้น่าเสียดายน่าเสียดาย แต่ว่าวิธีการเล่นและขั้นตอนเนี่ย มันเจ๋งมากจริงๆเนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะออสเตรเลียนะครับในเกม ถ้าเรามาเทียบโอกาสในการทำประตูเนี่ยเราสูงมากอะ มันก็เลยมีคนมานั่งดูแล้วก็ชี้ข้อบกพร่องของไอ้ฟุตบอลไทยกันว่า คือตั้งแต่รุ่นใหญ่ยันรุ่นเล็กเลยครับก็คือ เราหากองหน้าที่จบสกอร์ไม่ได้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ถามกันว่าเฮ้ยเรามันถึงเวลายังที่จะต้องมีโค้ชกองหน้ากันเนี่ย แต่พอผมมานั่งดูฟุตบอลยูโรเนี่ยก็คือประเทศที่มันจะได้แชมป์หรือเข้ารอบลึกๆเนี่ย มันต้องมีกองหน้าแบบที่ใช้โอกาสไม่เปลืองพอมีโอกาสและยิงได้อะ อย่างเบลเยียมตกรอบไปทั้งๆที่ลูกากูมีโอกาสตั้งหลายครั้งแต่มันทำกันไม่ได้ไง มันก็ตกรอบกันไป ตอนนี้มันได้4ทีมนะเข้ารอบ4ทีมสุดท้ายมีสเปนนี่ชนะไอ เยอรมันไป อังกฤษก็เพิ่งชนะ เนเธอร์แลนด์ก็เพิ่งชนะ อีกทีมหนึ่ง ฝรั่งเศสใช่ ฝรั่งเศสนี่ก็จะเจอกับสเปน อังกฤษก็จะเจอกับเนเธอร์แลนด์แล้วพวกนี้ก็คือเขามีกองหน้าที่จบสกอร์ได้ไงเขาก็เลย หมายถึงพอมีโอกาสในการทำประตูแล้วสร้างโอกาสให้ตัวเองแบบ ทำประตูได้มากกว่าอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยชนะแล้วก็ดู มันถ้าเรามีโค้ชกองหน้าเนี่ยหรือคนที่แบบมีประสบการณ์จริงๆหรือ พูดง่ายๆอ่ะเด็กพอถึงนาทีนั้นเนี่ยเขา สมาธิเขาวอกแวกแล้วเขาตื่นเต้นในการเข้าทำประตูเนี่ยยิงประตูมันก็เลย ทำให้ผิดพลาดและไม่เข้าประตูง่ายๆเพราะบางคนเนี่ยมันตื่นเต้นแล้วมัน ยิงไม่ได้ไง ตั้งใจเล่นเกินไปก็ยิงไม่ได้ โอ้แต่ที่เห็นก็คือ อีกตัวหนึ่งที่ดูแล้วแบบน่าตกใจมากเลยก็คือ พอเราเห็นไอ้ฟุตบอลยูโรก่อนเราพูดเรื่องระบบทีมก่อนระบบทีมนี่ ที่มันชอบพูดกันว่าแท็กติกนี่คือระบบทีม เทคนิคนี่คือความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็วิธีเล่นของไอ้นักเตะคนนั้นๆสิ่งที่เห็นเลยก็คือ ไอ้แท็กติกคือระบบทีมที่เขาเล่นกันนะบอลสมัยใหม่เล่นแล้วโหแบบ วิ่งกันแบบเกิน10 กิโลกันทุกคนเลยในเกมนึงอ่ะ วิ่งกันแบบ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมากแล้วเราดูวิ่งบอลสมัยนี้ทำไมวิ่งกันบ้าระห่ำงี้ นู่นน่ะสมัย ปิยพงษ์ดังๆนะครับวิ่งกันไม่ถึงแค่3 โล4 โลฮะไม่เกิน5 โล สมัยซิโก้ฟิตหน่อยก็ไม่เกิน6 โลสมัยนั้นจะมีไอ้ เขาเรียกว่า dream team นะที่จะฝันจะไปบอลโลกกันตอนนั้นเขาสร้างมา dream team ไอ้คนสร้างตอนนี้ก็ตายไปแล้ว สมัยนั้นซิโก้นี่ก็คือเป็นประเภทหนึ่งเลยที่เป็นนักฟุตบอลที่เขาเรียกว่าจอมฟิตอะ รักษาวินัยระเบียบวินัยดีมากแต่ว่าด้วยซิโก้เองเนี่ยเขาไม่มีพรสวรรค์ ในแง่ของการทำประตูแต่ว่าเขาได้เรื่องพรแสวงในการฝึกซ้อม ดูแลร่างกายแต่ถ้าเรื่องทำประตูเรื่องอะไรอ่ะนาทีนี้มันก็ยังไม่มีใครสู้ไอ้ตัวปิยพงษ์ได้อะตั้งแต่เรามีนักบอลไทยมานี่ปิยพงษ์นี่ คือยิงประตูในระดับเอเชียในระดับเนี้ยได้ดีกว่าเพื่อนละ กองหน้าที่เรามีอยู่สมัยใหม่นี่ก็คือยังเทียบชั้นกันไม่ได้อะ แล้วก็ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องตื่นเต้นเวลายิงประตูกันนะ เพราะเราเองก็ไม่ได้ คือในความรู้สึกผมมันไม่ใช่เป็นเรื่องตายเรื่องแบบที่ เขาฆ่ากันเขายิงกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันก็แค่เตะบอลเข้าประตูเฮ้ยมันเครียดกันขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นึกออกไหม มัน เราก็ดูเอ๊ะมันกะไอ้คนจนที่มันไม่มีจะแดกไม่มีข้าวกินเนี่ยน่าจะเครียดกว่านะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ไงว่า ทำไมแค่ยิงประตูเนี่ยต้องเครียดกันขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ย หรือเหมือนกับที่แบบเขาตีรันฟันแทงกันนะไอ้นั่นน่ะถ้าพลาดก็ตายอย่างนั้นน่ะน่าเครียดกว่าอีก แต่นี่เราก็ดูเอ้านี่มันแบบ อยู่ในสนามแบบ กติกาก็มีอะไรก็มีแล้วก็ทุกอย่างมีหมดแล้วก็ยังทำไมควบคุม สติควบคุมสมาธิกันไม่ได้แล้วก็โอ้มันแปลกมากอะ ก็เลยงงก็เลยเอ๊ะพวกนี้ ถ้าเป็นนักบอลอาชีพเนี่ยต้องเรียกว่าในเวลาทำงานแล้วแบบไม่มีสมาธิกับการทำงานเนี่ย <laughs> ไม่เป็นมืออาชีพเท่าไหร่ โอ้ ดูไขมันตรงนี้กันสิ โอ้ยออกมาเยอะแยะเลยโอ้แม่ ใช่ไหมเนี่ยดูสิ ก็เดี๋ยวเราจะขูดรอบนอกกันก่อน ใช่ไหมเนี่ย อ๋อใช่ใช่ใช่ขูดเลย ก็ไม่มีละไม่มี ก็ ถ้าใครว่างก็ช่วยคอมเมนต์ช่วยพิมพ์ให้กำลังใจเมมให้กำลังใจกันบ้างนะครับ แล้วก็ อะไรที่ดีก็ฟังกันนะครับไอตัวอย่างที่ดีก็เอาไปใช้ตัวอย่างที่คิดว่าไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปใช้นะครับ เพราะช่วงนี้ ก็เลยแบบอยู่กับจริงๆอะผมมีความสุขกับการดูซีรีส์ ดูกีฬา ที่ชอบนี่ก็มีไม่กี่อย่างนะจริงๆผมดูกีฬาได้ทุกชนิดเนี่ยโดยเฉพาะพวกที่เป็นกีฬาที่ผู้หญิงเล่นนี่นะก็จะดูเป็นพิเศษแต่ถ้าผู้ชายเล่นนี่จะดูไม่กี่อย่างนะ อ่ะฟุตบอลนี่ดูได้นะ วอลเลย์นี่ไม่จำเป็นไม่ดูเลย บาสก็ไม่ดู วิ่งดูได้เพราะอยากรู้ว่ามันเร็วกันขนาดไหน เทนนิสไม่ดู แบดไม่ดูแต่แบดนี่ชอบดูผู้หญิงเทนนิสชอบดูผู้หญิง แต่ถ้ามวยนี่ ชอบดูทั้งผู้ชายผู้หญิงเพราะอยากรู้ว่าใครเก่ง แล้วมีอะไรอีกที่อยากดู อ๋อ เซิร์ฟ ที่เล่นเรือใบเล่นเซิร์ฟตอนนี้ผมมาบ้าเล่นเรือใบเล่นเซิร์ฟโอ้โหแบบ ดูแล้วแบบไม่น่าเชื่อเลยแบบเล่นเรือใบเนี่ยความเร็วต้อง121กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ แล้วเรือที่มันใช้แข่งกันน่ะในระดับโลกอ่ะโอ้โหความเร็วเป็น 80-90 เรือใหญ่เริ่มเทิ่มเลยอ่ะ แล้วความเร็วอย่างนั้นนะและเลี้ยวโค้งแบบฟืบเดียวแบบโอ้โหเลี้ยวโค้งแคบมาก แล้วก็มีเหมือน drift แบบรถได้ด้วยแบบโอ้โหมาสาดน้ำกระจายให้ชาวบ้านได้เห็นตรงเข้าเส้นชัยอ่ะ ผมดูมันเท่มากอ่ะ ไปข้างนี้หมดแล้วเราไปข้างนู้นกันดีกว่า โยกลับมาข้างนี้กันครับข้างขวานี่ก็ขี้หูยังเป็นทรงเดิมอยู่นะครับ เพิ่มเติมก็คือสะเก็ดแผลนี่ครับนี่เห็นสะเก็ดแผลนี่ไหม นี่อันนี้คือเลือดแห้งนะครับ เลือดอันนี้เกิดจากรอยเล็บอย่างเดียวเลยครับรอยเล็บ ก็โอ้ตายแล้วข้างนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คือระหว่างรอย้อมผมอยู่ ยังเหลือเวลาอยู่ประมาณไม่เกิน15นาทีครับ คิดว่าข้างนี้เราต้องเร็วกันนิดนึงเมื่อกี้มัวแต่โม้ข้างนู้นเยอะไปหน่อย ก็ ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องโดยตรงด้วยการโดเนทก็ได้นะครับธนาคาร UOB 761-132-0454 ครับ Budsawongkod Youyuenyong ครับโอนกันมาได้เลยครับ5บาท10บาท20บาทท่านมีเท่าไหร่ ให้เท่านั้นได้หมดเลยครับ ตามแต่ท่านศรัทธาเลยครับเพราะช่องผมตอนนี้ก็หาเงินหาทองไม่ได้แล้ว เดือนหนึ่งโชคดีหน่อยก็มีคนให้โอนมา 200-300 พอค่าไฟอยู่ครับ ค่าไฟในการอัพวิดีโอค่าไฟในการจ่ายเน็ต โอ้จ่ายเน็ตเดือนละ600กว่า ตอนนี้ผมจะบีบเอาตัวนี้ออกมานะผมแซะ ทั้ง2ด้าน3ด้านไปแล้วไม่ได้แซะฝั่งซ้ายแต่ คิดว่าน่าจะเป็นแผ่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวผมจับปล่อยแล้วก็ดึงเขาออกมาให้หมดทีเดียวเป็นแผ่นใหญ่ๆเลย ดูว่าจะได้ไหมโอ้ตายละผมลืมทำเสียงสองอ่ะ กลับมาทำยังทันอยู่นะ ก็ขอบคุณแฟนคลับคนหนึ่งนะครับที่รอเสียงสองมาตลอด โอ้ย ครูเจ็บไหมเนี่ย ไม่เจ็บนะผมจะดึงแล้วนะ โคตรแน่นเลยครับ โอ้โห ทำไมมัน เจ็บแก้วหูนิดนึงนะออกมาแล้ว ไม่นิดหรอกครับเจ็บเยอะมากเลยครับ ดูสิครับหนาขนาดไหน นี่เรายังไม่ได้เตมันออกนะครับหมายถึงถ้าเราคลี่มันออกมาเลยนะ มันจะเป็นแผ่นใหญ่มากเพราะตอนนี้มันเหมือนซองอ่ะ เหมือนซอง เราจะให้ดูนะครับว่ามัน หนาและใหญ่มากอ๋อ เห็นไหม เป็นซองทรงกลวยเลยเสร็จโอ้ย ใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยว เอ๊ะมันไม่มีกรรไกรตัดไปกรรไกรขี้เกียจลุกไปเดี๋ยวผมฉีกให้ดู ฉีกให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูนะ FC ดูโอ้โหเหนียวมากโอ้ ก็ใหญ่แล้วก็หนามากเป็นสองชั้นเลยนะครับ อันนี้เป็นสองถุงซ้อนๆกันนะครับ เพราะว่านานแล้วไม่ได้มาแคะกัน ก็เทียบกับนิ้วก้อยเอาแล้วกันเนี่ยใหญ่กว่านิ้วก้อยผมอีกอะนี่ครูดู โคตรใหญ่อะ แต่เอานิ้วก้อยอะไรไปแคะมันจะเลือดไหลอยู่ข้างในแล้วมันเป็นสะเก็ดออกมาข้างนอก แต่ตอนนี้โดยรวมก็ดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวเราล้างเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้พอเราดึง ตอนที่ช่วงดึงอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาไปล้างไอ้ตรงโคนหูและแก้วหูนั่นก็จะเจ็บนิดนึงนะ แต่โดยปกติเนี่ยไอ้ขี้หูเนี่ยไขมันเนี่ยมันไม่น่าไปติดแก้วหูได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปติดได้ยังไงนะ บางคนก็ด้วยพฤติกรรมดันนิ้วเข้าไปหรือเอาคอตตอนบัดดันเข้าไปก็มี แต่ครูเนี่ยมันไม่น่าจะดันอ่ะเพราะว่าน่าจะเป็นแค่รอยเล็บ แต่ว่ามันเป็นซองอย่างเงี้ยมันไปติดข้างในได้ไงผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะโดยธรรมชาติเนี่ยไขมันเนี่ย มันจะมียังไงมันก็ไม่ค่อยไป ติดที่ไอ เนื้อแก้วหูอะครับถ้าตรงขอบก็ยังใช่แต่นี่มันติดเหมือนเนื้อแก้วหูแล้วเวลาดึงมาเนี่ย ตัวอาจารย์เนี่ยจะได้ยินเสียงดังป๊อกออกมาอย่างเงี้ยใช่ไหม แล้วก็หูก็จะโล่งมากเลยส่วนผมเนี่ยผม คือทางผู้ชมเนี่ยถ้าเกิดมันไม่มีไมค์ที่จะไปเอาแบบใกล้ๆตอนที่มันดึงไง ท่านผู้ชมก็เลยต้องฟังเสียงผมไปก่อน ว่าแล้วนี่ผมก็ลืมทำเสียงสองอีกแล้วอุตส่าห์ว่าจะทำ พยายามทำเสียงสองตอแหลให้ท่านผู้ชมได้มีความสุขกัน เดี๋ยวเราต้องรีบอะครับ ตอนนี้แบต E เนี่ยของผมอะ แบตกล้องนี่ก็เหลือน้อยลงแล้วก็ ความจุก็ไม่ได้เท่าเดิมแล้วนะครับความเสื่อมสภาพก็มีแล้วครับ ไอ้แต่ที่ผมเป็นกังวลจริงๆวันหนึ่งมันเสื่อมจนใช้ไม่ได้อะ ชาร์จไม่เข้าอะไรไม่เข้าเนี่ย ถึงตรงนั้นผมจะคิดอีกทีนะครับว่า จะทำรูปแบบนี้ต่อไปหรือว่าจะไม่ทำครับเพราะว่า ซื้อแบตก้อนหนึ่ง 3,500 แล้วเรื่องล่าสุดนี่คือ เพื่อนคนหนึ่งเดือดร้อนแล้วไม่ยืมตังค์แล้วบอกสิ้นเดือนจะให้คืนอ่ะ โอ้โหแล้วก็สิ้นเดือนไม่มีจริงอ่ะ ผมนี่โดนเมียด่า แล้วลูกหูไปถึง เรื่องรู้ไปถึงลูกสาว ลูกสาวก็มาผสมรวมกับคุณแม่แล้วก็ด่าอีกโอ้โหสองคน ผู้หญิงสองคนในบ้านรุมด่า แบบทำตัวแบบมึนๆเลยอ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงดี ไอ้ตอนที่เขาเดือดร้อนเราก็อุตส่าห์ให้ไปก็คิดว่า เขาได้เงินเราไปแล้วก็จะไม่เดือดร้อนแล้ว แต่เขาไม่ค่อยรักษาคำพูดกันนะ ก็ขี้หูไขมันข้างนอกก็มีอยู่นี่เนี่ยเห็นไหมขูดแล้ว ขูดแล้วท่านผู้ชมทางบ้านเห็นไหมเอ่ยเห็นกันไหมเอ่ย นี่ มา โอเค นี่อ๋อ วันนี้อยู่ๆก็คิดเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้นะซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราเคยพูดกันไปแล้วถ้าใครตามคลิปผมทุกคลิป แล้วก็ฟังกันมาตลอดเนี่ยผมจะมาย้อนไอ้เรื่องเดิมกันใหม่นะ ว่าผมเนี่ยชอบไอ้คิดทฤษฎีแปลกๆหรือว่าเรื่องแปลกๆใกล้ตัวง่ายๆเลยนะเรื่องแรกเลย คือเรื่องความสุขใช่ไหม ความสุขเนี่ยมันมีกันหลายรูปแบบเลยแต่เอาง่ายๆตอนนี้เรามาพูดเรื่องเงินเงินเนี่ยทำให้เรามีความสุข ขณะเดียวกันเงินก็ทำให้เรามีความสุขทุกข์เหมือนกันนะครับแต่นี่เราจะมาพูดเรื่องความสุขของเงินกันก่อน ความสุขของเงินเนี่ยเกิดขึ้นได้3เวลานะครับ1ก็คือเวลาทำงาน ทั้งชีวิตของคุณเนี่ยจะอยู่ในตอนกลางวันและก็เวลาทำงานมากที่สุดแล้วครับ ถ้า ช่วงทำงานเนี่ยคุณหาความสุขกับมันไม่ได้เนี่ยก็คือช่วงหาเงินเนี่ยครับ ชีวิตคุณก็จะลำบากแล้ว ช่วงที่2ก็คือช่วงเวลาของการใช้เงิน ถ้าคุณใช้เงินไปแล้วมีความสุขได้นี่ happy เลยแต่ถ้าบางคนขี้เหนียวใช้ไปแล้วไม่มีความสุขนี่ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ช่วงที่3ก็คือช่วงเก็บเงินบางคนเนี่ยชอบมากเลยเก็บเงินเนี่ยคือเห็นตัวเลขแล้วมีความสุขไม่กินไม่ใช้ไม่จ่ายอ่ะแบบ ผมดูแล้วบอกโอ้โหแบบแล้วเราจะมีเงินทำไม คือเห็นตัวเลขแล้วก็มีความสุขอะบอกว่าผมดูคนประเภทนี้แล้วผมขำว่า เพราะผมนี่ช่วงหนึ่งจำได้ไหมครับที่ผมบอกผมอยากได้ฮาร์เลย์ผมจะเก็บเงิน20ปีแล้วซื้อฮาร์เลย์คันละล้านกว่า ตอนเนี้ยผมเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะครับถ้าผมมาซื้อเรือใบเล่นกลางน้ำกกผมเนี่ยผมจะใช้เงินไม่ถึง 300,000 อ่ะ นี่ไง ดึงออกมาอีกรอบครับโอ้นี่ชุดที่2อ่ะครูดู
อืม
มันคนละชิ้นกับเมื่อกี้นี้นะ
เออนี่
แต่มันเป็นชิ้นที่อันนี้เล็กกว่า
นะ
แต่มันเป็นชิ้นที่ มันน่าจะเป็น มันเหมือนมันพับไปแล้วก็ตอนที่ครูเอานิ้วไปแหย่แล้วไปดันแล้วเอาไปสะกิดจนเป็นแผลมันออกมาจากช่วงที่เป็นแผลแห้งอ่ะ
อืม
เป็นสะเก็ดแห้งอยู่ด้านในอ่ะแต่ก็ไม่ได้สร้างปัญหาอะไร แค่พูดให้ฟังเฉยๆอ่ะตอนนี้เรารู้แล้วความสุขที่กับเงินมีอยู่3เวลาคือเวลาหาเวลาใช้แล้วก็เวลาเก็บความทุกข์ก็เหมือนกันนะครับก็3เวลาเช่นเดียวกันมา ตอนนี้ คนแบบไหนที่จะมีเงินได้คนแบบไหนที่จะมีเงินเยอะครับ เลยหนึ่งเลยนะครับคนเก่งครับ จะมีเงินเยอะแล้วก็หาเงินได้ สองก็คือคนมีวาสนาครับ คนมีวาสนาในเงินพวกนี้วิ่งเข้ามาหาเองนะครับ นั้นคนเก่งกับคนมีวาสนาเนี่ยมันเจ๋งมากมันจะมีเงินเยอะ นะ นึกภาพนะครับคนเก่งกับคนมีวาสนาเนี่ยจะมีเงินได้ แล้วทีนี้มีคนเคยถามผมว่า ระหว่างคนจนกับคนรวยเนี่ย สงสารใคร มากกว่ากันเวลาทั้งสองคนเนี่ยมีความทุกข์เกี่ยวกับเงิน ผมบอกว่า สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ได้สงสารใครทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะคนรวยทุกข์ใจเรื่องเงินกับคนจนที่ทุกข์ใจเรื่องเงินเพราะโดยส่วนตัวของผมเนี่ย ผมรู้สึกอย่างเดียวว่า คือบนโลกของผมเนี่ยคนโง่เนี่ยมันหาความสุขไม่ได้นึกออกครับ เขาอาจจะเก่งหาตังค์ไม่เก่งหาตังค์ คนจนก็ไม่เก่งในการหาตังค์ไม่มีวินัยในการใช้เงินคนรวยเก่งหาตังค์แต่ก็เสือกหาความสุขกับเงินไม่ได้โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมถือว่าเป็นคนโง่หมด อ๋อใครโทรมาตอนนี้แล้วกำลังจะเสร็จพอดีเลย นั้นก็ลากันด้วยคลิปเท่านี้นะครับบ๊ายบาย